ต้อนรับสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่เป็นความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพแนะนำตัวครับ
ต่อโอกาสครับ
ฮะ
ที่ต่อโอกาสครับ
ต่ออวกาศมาครั้ง
สองครับ
ครั้งที่สอง ต่อขอความรู้สึกหน่อย
ตื่นเต้นครับ
ได้เหมือนเดิมนะ
ครับผม
รู้สึกกับ Fight Club Thailand นะครับ แนะนำตัวเลย
ออมทรัพย์วัดด่านครับ
ทำอาชีพอะไรครับเนี่ย
รับจ้างทั่วไปครับ
ทั่วไปเอามาครั้งแรก
ครับผมครั้งแรกครับ
ขอความรู้สึก
อ๋อมาหาเพื่อนหาประสบการณ์ครับ
รู้สึกกับ Fight Club Thailand ครับจักรยาน หน้าตัวครับ ครับ มีเวลาให้สามนาทีใช้เวลาให้เต็มที่ถ้าพี่ไม่ได้สั่งเบรกคือชกได้ทุกจังหวะ ป้องกันตัวเองได้ดีโอเค รอพี่ฮะ
เอาครับคุณออมทรัพย์ครับคุณต่ออวกาศ ออมทรัพย์ ต่ออวกาศนะครับ ทรัพย์มาต่ออวกาศเลยออมทรัพย์มาต่ออวกาศ เหลือเวลาอีกสองนาที เหลือเวลาอีกสองนาที ระวังหลบทางให้ทีมแพทย์ด้วยนะครับเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นมา ทางออกทีมแพทย์สำคัญนะครับ เอามาเอามาเอาต่อมา ต่อโอกาสยังไงต่อโอกาสยังไงออมทรัพย์เอาขวางมา
เบรกเบรก
นี่ไลฟ์ใครอ่ะ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
ถอยหน่อยครับผมเดิน
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที ลุยหน่อยลุยหน่อยลุยหน่อย สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย ออมทรัพย์ยังไง ออกมาดูเชิงอยู่เดินเลย ขอบคุณคุณออมทรัพย์ยศกานะครับต่อโอกาส
ยาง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 ออก ยางออก บอกความรู้สึกมา ความรู้สึกเป็นไง
สุดยอดเลยทั้งคู่ครับ
พี่ฝากดูแลด้วย
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรง